สวัสดีครับพี่น้องชาวกระป๋อวาไรตี้ครับคลิปชี้เป้าวันนี้ครับเรามีเจ้า Daihatsu Move มานำเสนอกันนะครับคันนี้เป็นตัว L900S นะครับแท้ญี่ปุ่นเลยนะ นี่คันนี้ไม่ใช่รถมาเลนะครับทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายครับโอนขนส่งได้ทั่วประเทศนะครับ รถเป็นสีครีมนะครับหรือทำสีลอก มาทั้งคันนะครับนี่ สภาพสวยเลยทีเดียวครับ หลังคาเป็นซันรูฟด้วยนะครับใช้งานได้ปกติครับ เฟี้ยวๆกันเลยครับมีซันรูฟแบบนี้นะครับขี่ไปท่องเที่ยวนะ เครื่องก็เป็นตัว 1,300 นะครับ ใช้เป็นตัว K3 Turbo ด้วยนะครับคันนี้โอ้ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนครับกับรถเล็กๆแบบนี้นะครับขับขี่ง่ายคล่องตัวด้วยนะ ใครที่กำลังมองหารถเล็กไว้ใช้งานก็ลองเอาคันนี้ไว้พิจารณาครับกับค่าตัว 410,000 บาทนะครับ นะก็ต้อง มีใจชอบกันนิดนึงนะแต่ว่า ก็ถือว่าเป็นรถที่หน้าตาน่ารักเอาเรื่องอยู่พอสมควรนะครับนะ ไม่คิริวคิเลอะไรนะครับสำหรับรถแนวนี้นะครับรถเคคานะ นี่ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับบวกลบได้ด้วยครับ ล้อนี่เป็น ขอบ14นะครับเบรกใหญ่ภายในนี่ลายไม้เบาะ RS ครับ ฟิล์มเพิ่งติดใหม่ครับ รถวิ่งดีครับ ขับขี่ทางไกลได้สบายครับเจ้าของลงรายละเอียดไว้เช่นนี้ครับ ใครสนใจก็สามารถติดต่อเจ้าของรถได้ครับผ่านลิงก์ด้านล่างคลิปเลยนะครับมีเบอร์โทร อยู่ในลิงก์นั้นเรียบร้อยครับนะสามารถติดต่อเจ้าของรถได้โดยตรงนะครับไม่ต้องผ่านช่องนะทางช่องเป็นแค่สื่อกลางเท่านั้นนะ ถูกใจยังไงก็ลองทักไปดูนะครับแนะนำให้ไปดูตัวจริงครับ ไปลองขับลองเทสดูก่อนครับก่อนตัดสินใจจ่ายเงินนะครับ ของแบบนี้นะต้องเห็นกับตานะครับ ไม่ต้องรีบร้อนครับ แต่ถือว่าสภาพค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะ นี่หลังคามีซันรูฟนี่ผมชอบตรงนี้มากเลยนะ เพราะว่าเวลาขับขี่นี่ไปต่างจังหวัดนี่อากาศเย็นๆนี่เปิดนะโอ้โหสุดยอดเลย ได้ feel มันได้ feel ครับเปิดกระจกหมดเนี่ยหลังคาไหมครับจากรูปที่เราได้เห็นกันนะครับ ถูกใจไงก็ลองทักไปแล้วกันครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไว้ด้วยครับ มีรถเข้ามาใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ